สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเกษมกรครัวอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็ มาพบกับงาน ขยายขอบทางนะครับผม อันนี้เป็นโกเบโก้นะครับผม SK 200นะครับรุ่น10นะครับผม รุ่นล่าสุดนะครับผม ของ บริษัทท่าทรายรุ่งอรุณนะครับผม นี่นะครับผม คันนี้เป็นคันที่17นะครับผมเบอร์17นะครับผม ตัวใหม่ล่าสุดสวยครับผม รุ่น10นะครับผม หรือที่เรียกว่า Mark 10นะครับผม10 10นะครับผม นี่ครับรุ่น10นะครับผม
โอ้ย เขานอนพักเที่ยงดิล่ะ
นี่ครับผม
พักเที่ยงเขานอนหลับ มันก็อยู่ตรงทางเขาละเกียงตัว ฮะ เที่ยวใส่ บ่ได้ไปใส่ได้หมดเลย
ครับผม นี่นะครับ เคลียร์ดินให้เสมอนะครับผม เพื่อปรับแล้วก็จะมีรถเกรดมาทำ มาอีกแล้วครับผม วันนี้วันนะครับผม โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเฮ็ดวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผม ครับสวัสดีครับผม